เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่2สนับสนุนโดย ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและโทรศัพท์มือถือ LG
มันแปลกครับท่านผู้ชมฮะบางทีหมอดูไพ่ก็ยังโอเคก็อาจจะแม่นลายมือก็อาจจะแม่นวันเดือนปีเกิดแม่นแต่เอาจริงๆจาก ข้าวสารเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละฮะว่ามันเป็นไปได้ยังไงขอต้อนรับคุณบอยนะฮะโหราวาไรตี้สวัสดีฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คุณหมายถึงข้าวสารที่อยู่ตามบ้านเราเนี่ย
ถูกต้องครับ
ดูดวงได้
ดูดวงได้ครับ
คุณคิดเองว่าฮะ
ไม่ใช่ครับเอาอย่างนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายคุณมดดำฟังนะน้องนัทฟังนิดหนึ่งนะว่า
ครับ
จริงๆแล้วศาสตร์ข้าวสารเนี่ยมีตั้งแต่โบราณไอ้ที่ผมมีตำรานี่แค่2517แต่ก่อน2517เราก็ไม่รู้
อ๋อนี่เล่มนี้2517
อันนี้คือเท่าที่หาได้
เล่มนี้ 2517 เท่าที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับแล้วก็ตำราโบราณเนี่ยนะฮะก็จะมีวิธีก็คือว่าให้นับเป็นเม็ด
ครับ ฮะ
คนละแบบกับที่ผมดูเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนว่าคนละแบบกันนะฮะแบบโบราณนี่ก็จะนับไปเรื่อยๆ
อ่า ครับ
จนเหลือกระทั่งเหลือเลขคู่กับเลขคี่เหลือ1หรือ2เม็ด
อ๋อหมายถึงหยิบเข้ามาเนี่ย
ครับผม
หยิบขึ้นมาแล้วก็
แล้วให้คุณมานั่งนับทีละเม็ด
อันนี้นี่ของโบราณนะอันนี้แบบโบราณแต่แบบ
อ๋อ
อ่า
ปัจจุบันที่ผมได้มาเนี่ยผมศึกษาจากท่านอาจารย์สัมพันธ์กำมังไพนะฮะท่านอาจารย์พราหมณ์เนี่ย
ครับ
ท่านจะสอนอีกแนวหนึ่งขึ้นมานะฮะแนวที่ท่านสอนเนี่ยจะเป็นแนวของสัญลักษณ์
ครับ
นะ
สัญลักษณ์อะไร
ครับ
เวลาดูยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าดูยังไงทำให้เห็นเลยดีกว่าครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะครับผมคือแนวสัญลักษณ์อย่างนี้นะเดี๋ยวผมบอกให้ฟังคร่าวๆว่าอย่างข้าวสารเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะมีมาเป็นแบบธรรมดาอย่างนี้เลยนะฮะแต่ข้าวสารต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผมต้องมีปลุกเสกนิดนึง
ครับ อ่ะ
อันนี้ธรรมชาติ
เมื่อกี้กำลังจะถามอยู่
ใครปลุกเสกฮะ
ต้องทำเองฮะแต่ข้าวสารที่ผมเอาจากผมมาจากขันครูของผมด้วยนะเอาง่ายว่าเวลาเราดูหมอข้าวสารนะฮะถ้าเกิดว่าคุณมดดำจะดูคุณมดดำหยิบขึ้นมาก่อนกองหนึ่ง
อ๋อต้องทำเอง อ๋อ อ่ะสมมติหยิบมา
แล้วเอามาวางไว้กองหนึ่งนะฮะเอาไว้กองหนึ่งเลยนะฮะ
หยิบมา
ผมดูด้วยได้ไหมฮะ
ตั้งได้ครับได้ฮะโทรกองกันวางไว้เลยครับ
ต้องมือซ้ายหรือมือขวา
ได้ครับไม่มีปัญหาครับวางกองไว้เลยนะฮะนี่คือการวางกองไว้ก่อนนะฮะพอวางกองเสร็จใช่ไหมฮะปุ๊บตอนนี้เนี่ยใช้นิ้วชี้
อ่ะ
นะจากศาสตร์ตรงนี้นะฮะต้องใช้นิ้วชี้แล้วก็วนตามความพอใจ
อืม
นะวนไปฮะจะซ้ายขวาได้หมดเลยฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้แล้วแต่จะวนนะฮะเรามาดูกันนะฮะผมอยากให้กล้องจับนิดนึงว่าแค่2คนนี้วนยังไม่เหมือนกันเลย
ครับ ครับ
เออจริง
อืม
แค่นี้ก่อนนะฮะอย่างของคุณมดดำเนี่ยจะมีวนเกาะอยู่ตรงกลางถูกไหมฮะ
เออจริง
อืมครับ
ของคุณนัทเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนตัวหยินหยางตัวหนึ่ง
อืม
นะฮะมันจะผิดกันเรื่องของสัญลักษณ์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน นะฮะอย่างถูกต้องให้อย่างคุณมดดำเนี่ยอาจจะไม่ได้เขาเรียกนะอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าเหมือนกับอธิษฐานอะไรมากมาย
อ๋อมันไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ก็ลองวนๆดูนะฮะก็วนเสร็จปุ๊บผมอธิบายคร่าวๆว่าการที่มีเกาะอย่างนี้นะฮะหมายถึงอะไรหมายถึงตอนนี้คุณมดดำเองกำลังคิดที่จะต้องเริ่มต้นหรือทำอะไรใหม่เพิ่มเข้ามาอีกเพิ่มเติม ร้านที่สองนะฮะแม้แต่บ้าน อาจจะมีแล้วก็จริงนะฮะแต่คำว่าเกาะนี่เหมือนกับจะต้องสร้างเพิ่มอีกด้วยซ้
อื
อืม
ำนะฮะตรงนี้คือของคุณมดดำนะฮะส่วนของ
ม
อ่าครับ
คุณนัทเองเนี่ยเห็นไหมฮะมันเป็นวนเนี่ยมันลักษณะเหมือนเป็นตัวเลขหนึ่ง
ครับ
อืม
นะฮะเป็นเหมือนดาวอาทิตย์อย่างหนึ่งนะฮะพอเป็นเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ปุ๊บผมบอกว่ามันเรื่องของแสงสว่าง
ครับ
นะฮะของชื่อเสียง
อืม
นะฮะ
จะดัง
ผมจะบอกว่าจะโกอินเตอร์อีกรอบหนึ่ง
เขาจะโกอินเตอร์เป็นโป๊โป๊เหรอฮะ
เอาเจ้าโกอินเตอร์ครับ
แต่ไม่รู้
เป็นโป๊โป๊หรือเปล่า
อันนี้ไม่
<laughs>
รู้แต่ว่าเลขหนึ่งเนี่ยคือสัญลักษณ์ของดาวอาทิตย์
อ่า ครับ
ดาวอาทิตย์เนี่ยมันจะต้องมีชื่อเสียง
อืม
ความเด่นดัง
อืม
ถูกไหมฮะเสร็จแล้วเนี่ยของคุณนัทเองเนี่ยเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยแล้วมันมีการกระจายออก
ครับ ครับ
อืม
กระจายปุ๊บมันไม่ได้อยู่
มันดูอะไรได้บ้างนี่
ดูได้เยอะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเวลาว่างๆ
อย่างนี้มาดามก็ทำได้เอาบัวปุ๊บ
ครับผม ถูกครับใครทำได้ฮะ
ตอนที่คุณกำลังจะลงทุนทำธุรกิจอย่างนี้ก็พูดได้
ไม่ใช่เราดูจากสัญลักษณ์
อ๋อเขามีบอกในตำรา
ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ผมเรียนอีกวิชาหนึ่งนะฮะผมเรียนจากอาจารย์สัมพันธ์เนี่ยเขาบอกให้ฝึกดูเรื่องของการใช้สัญลักษณ์ต่าง
อัน ครับ อืม
อืม
ๆนะฮะซึ่งตัวใช้สัญลักษณ์เนี่ยคุณนัทครับหรือคุณวดำครับมันต้องค่อยๆฝึก
อ๋อ ครับ อืม
มันเหมือนจินตนาการอะ ผมพูดคำนี้ดีกว่า
เพ้อหรือเปล่า
คือเหมือนจิตวิทยาหรือ
ไม่เพ้อ
ไม่
เปล่า
ไม่เพ้อไม่เพ้อไม่เพ้อเพราะ
ได้เพ้อใช่ไหมฮะอ๋อ
มันมีในเรื่องของหลักความเป็นจริงผสมอยู่
ครับ
นะฮะเหมือนกับบางคนใช้ทราย
อืม อ่ะอย่างเงี้ยมันดูอะไรได้อ่ะสมมติอย่างนัดดูเลย
ฮะ จริงๆดูได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าเราต้องใช้เวลานิดนึง
เรื่องสุขภาพความรักเรื่องการงาน
ได้หมดครับเพียงแต่ว่าเวลาสมมุติว่าคุณนัทหรือคุณมดดำเนี่ยจะถามเรื่องสุขภาพ
ครับ
ก็ต้องกำขึ้นมาเรื่องของสุขภาพ
แล้วคุณไปเอามาจากไหนข้าวสารข้าวสารต้องเป็นข้าวสารอะไรข้าวสาร
ข้าวสารจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีการปลุกเสกเล็กน้อยแต่ของ
อืม
ปลุกเสก
ผมเองเนี่ยผมอยู่ในขันครู
ครับ
อืม
ทุกปีผมจะต้องไหว้ครู
อ่าก็ถือว่าปลุกเสกอยู่แล้ว
แล้วในขันครูจะมีข้าวสารอยู่
อืม
นะผมก็จะดึงมาจากขันครูเนี่ย ง่ายๆ
อย่างนี้ฮะอาจารย์บอยฮะมีคนดังมีเซเลบริตี้มาเคยดูดวงกับอาจารย์บอยบ้างไหมครับ
ครับผม มันอย่างนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดจะพูดถึงในเรื่องของเขาเรียกว่าจรรยาบรรณเนี่ยเขาห้ามพูดอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ถ้าเกิดคุณนัทก็ดีหรือคุณมดดำก็ดีไปเห็นในเว็บไซต์ผมหรือใน
อ๋อ ครับ
Facebook ผมเนี่ยแทบจะไม่เห็นหน้าลูกค้าเลยนะ
ครับ ครับ
ผมไม่ถ่ายเพราะอะไรผมถ่ายแต่ผมไม่โชว์
อืม
อืม
มันไม่ควร
อืม
หรืออย่างบางคนเห็นไหมว่าเวลา
คือเหมือนเก็บเป็นความลับ
เหมือนสมมติผมดูให้คุณนัทเสร็จปุ๊บผมมาเที่ยวพูดเนี่ยผมเสียละ
อืม
อืม
มันไม่ควร
ดูดวงข้าวสารนี่มันจะแม่นยำอะไรได้บ้างมันจะดู
นะ แม่นยำหนึ่งก็เลยว่าหนึ่งนะฮะก็คือต้องถามเจาะจง
อ๋อคือต้องถามเจาะจงอย่างสมมติเรื่องงานก็เรื่องงานเลยความรักก็ความรักเลยเป็นเรื่องๆไป
ถูกต้องครับ ถูกเพียงแต่เมื่อกี้ที่เราให้ทดสอบเนี่ย
ครับ
เราถือว่ามันยังไม่ได้ตั้งใจเจาะจงมากมาย
อืม
อืม
แต่ว่าให้ลองดูก่อนว่าอยากให้เห็นว่ามันไม่เหมือนกัน
อ่า ครับ
อ๋อคือให้เห็นว่ามันดูจากสัญลักษณ์
ครับ อืม
แล้วให้เห็นว่ามันความแตกต่างเพราะอะไรครับเพราะ
เวลาเราทำ
อืม
ผมกำลังจะสื่อให้กับท่านผู้ชมหรือตัวคุณมดดำหรือคุณนัทเองให้ทราบว่าการดูหมอเนี่ยมันดูได้หลากหลาย
อืม
อืม
แล้วหมอดูเนี่ยเราควรที่มีการ apply ไหม
อืม
นะมันควรจะมีการ
อืม
apply มีการสร้างอะไรที่มันใหม่ๆขึ้นมา
ครับ
เพราะอะไรทำไมหมอดูต้อง apply อะไรใหม่
ต้อง apply อย่างนี้นะถ้าเกิดว่าเราไม่มีการ apply นะหมอดูมันจะเป็นศาสตร์ที่ตายทันทีเหมือนคำพูดคุณผู้ชมเห็นไหมฮะถ้าเราไม่มีคำว่าจุงเบย
ๆอ๋อ
ไม่มีคำแปลกใหม่ขึ้นมาเนี่ยภาษาไทยก็เหมือนจะเป็นภาษาที่ตายแล้ว
อืม อืม
มันต้องมีการพัฒนาอยู่เรื่อย
เหมือนภาษาก็มีการพัฒนามีการปรับเปลี่ยนอยู่
อ๋อคุณ
ๆใช่ครับ
เรื่อยๆ
กำลังจะบอกหมอดูก็ต้องพัฒนาไปเรื่อย
การดูดวงก็เหมือนกัน
ถูกต้องครับ3
อืม
ๆคนหาว่าบ้าหรือเปล่าฮะ
ปี มันต้องดูที่ว่าเราเนี่ยเวลาเราพูดอะไรนะฮะน่าเชื่อถือแค่ไหนแล้วความถูกต้อง
ฮะ อ๋อ
ถูกไหมฮะ
อืม
การ apply เนี่ยครับผม
แล้วคุณรู้ได้ไงว่ามันแม่น
มันแม่นเพราะผมดูให้หลายคนละ มันดูมาเยอะดูมามากใช่ไหมฮะคือการที่เราดูมาเยอะมามากเนี่ยทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราดูเนี่ยมันเป็นอย่างไร
อืม อย่างนี้ครับอาจารย์บอยเห็นว่านอกเหนือจากการดูจากข้าวสารแล้วเนี่ยยังมีศาสตร์หนึ่งที่ได้รับความนิยมเหมือนกันแล้วตอนนี้กำลังถูกคิดค้นขึ้นก็คือไตรโดมิโน
นะครับผม ครับผม ครับผม ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นยังไงฮะ
คืออะไรไตโดมิโน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเพราะไตรโดมิโนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่นะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมอยากทราบนะครับว่าการดูด้วยไตรโดมิโนเป็นยังไงครับช่วงหน้ากับบอก9
ครับผม
เล่า10ครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ